มากล้วยครับสุขาเครือ
จ้าจ้าจ้า
ข้างหน้านี่ครับคือตลาดแลงธวัชดินแดงหรือว่าตลาดแลงอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวชนะบอลจอดรถเลยครับไปย่างเลาะหาแนวกินแนวแซ่บกันครับ ทางซ้ายมือคือทางเข้าตลาดแลงธวัชบุรีครับพี่น้องนี่ทางซ้ายมือนะครับ แต่ว่าผมหาบอลจอดรถซะก่อนครับแล้วจะมาเลาะตลาดแลงกันเนาะครับ สวัสดียามแรกครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำซีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่มาเป็นบรรยากาศน้ำซีในช่วงยามร้อนเป็นแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่านหลายจังหวัดครับแล้วก็ผ่านจังหวัดร้อยเอ็ดที่เขตอำเภอธวัชบุรีครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปรอบเบิ่งบรรยากาศตลาดแลงซึ่งเป็นตลาดใหญ่อาหารป่าอาหารแซ่บอีสานบ้านเฮานี่หลากหลายเมนูครับที่ตลาดแลงอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับที่อำเภอธวัชบุรีครับแนวกินหลากหลายเมนูครับอาหารอีสานนานาชนิดครับ ร้านแรกครับพี่น้องนี่ ร้านขายข้าวจี้แล้วก็ปิ้งตับปิ้งหมูแล้วก็มีร้านขายยำครับร้านนี้นี่ ร้านขายยำพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
จ้ายำค่ะ
ยำยำรสแซ่บครับยำรวมยำทะเลก็มีเนาะครับเนาะ
จ้านี่ค่ะ
ยำตีนไก่ก็มีครับ ยำน้ำจิ้มรสเด็ดหน้าทางเข้าของตลาดเลยครับ
ยำก็มี
ไข่มดแดงร้อยเอ็ดครับจักบาทเด้ครับแม่อันนี้ขึ้นลายเด้ครับนี่
อันนี้ร้อยจ้าอันนี้ห้าสิบค่ะ
อันนี้ร้อยบาทบ่ครับได้หลายเด้ครับ
จ้า หลายๆ
ไข่มดแดงร้อยเอ็ดพี่น้องไอ้นี่จานละร้อยบาทนี่ครับอันนี้จานละห้าสิบบาทครับนี่ ไข่มดแดงผักหวานป่าแล้วก็มีเห็ดบดแล้วก็มีดอกกระเจียวขาวครับ อันนี้แม่นร้านขายปลาตากแห้งครับ แล้วก็มีเขียดน้อยแล้วก็ม
เกียดจ้าเกียดี
ปลาอย่างครับอันนี้
ปลานะปลาเสียม
ปลาเสียมนะครับเนาะ
จ้า
เฮ้ยอีหยังก็อันนี้
น้องนางทาง
โอ้ยพี่น้องครับนี่อันนี้คือเมนูน้องนางทางขาครับพี่น้องเลยเขียดตากแห้งนะครับ
<laughs> ปลาโหลด
สร้างตั้งชื่อนะครับเนาะ
จ้า
โอ้พี่น้องเลยขาคือได้ยินครับน้องนางทางขาครับ
แซ่บได้ทอดกรอบ
อันนี้ปลาเสื่อมนะครับเนาะ
ปลาเสียมอันนี้ปลาโหล
ปลาเสื่อมแดดเดียวอันนี้ปลารสแดดเดียวครับ
จ้าอันนี้ปลาสลิดจ้า
อันนี้รสจะบาทนี่ครับอันนี้
อ่ะสี่ร้อยจ้า
โลละสี่ร้อยนะครับเนาะ
จ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่
แซ่บ
อาหารอีสานบ้านเฮาครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่
มีแค่นี้ละหมดแล้ว จ้าร้อย
ร้านขายปลาแห้งกับเมนูพวกดอกกระเจียวผักหวานปลาไข่มดแดงครับนี่ พี่น้องครับในจุดที่ผมย่างอยู่นะครับชาวบ้านเพิ่นบอกว่าตลาดนี้ชื่อว่าตลาดธวัชดินแดงอยู่ในเขตอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับอาหารป่าอาหารพื้นบ้านอาหารอีสานหลากหลายเมนูพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศนี่ขนาดชาวบ้านเอาอาหารการกินมาวางขายริมฟุตบาทครับมีโต๊ะที่ตั้งวางจบเจือพี่น้องเอ้ยบรรยากาศคักขนาดพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยสะออนครับนี่พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านเอาอาหารมาวางขายเทิงฟุตบาทมีโต๊ะ ตั้งให้จบเจือเลยครับอันนี้โอ้ยบนปลา
ปลาตะแก้วนกไว้แก้วซี่จ้า
ปลาแก้วซิวนะครับเนาะ
ปลาแก้วซี่สอนไหมไหม
ครับ
ยี่สิบบาทเอาหมูหอยเพิ่นทายแน่งามๆจะไปเศร้าอีก
สามบาท สุดยอดเลยครับพี่น้องเรากินนะนี่ ปลากดเป็ดจะมีครับร้านนี้ครับนี่ นี่ครับ ปลากดปลาสกางปลากระแตบครับร้านนี้นะนี่นี่ แนวกินแนวแซ่บที
ปลาซี่คือ่กันจ้ะปลาแม่น้ำซี่
อำเภอธวัชบุรีอันนี้ปลาน้ำซีบ่ครับ
แอน
ปลามาจากแม่น้ำซีครับพี่น้อง
นี่จากปลาหนอง
อันนี้ปลาหนองนะครับเนาะ
อ่า
โอ้คุณนะสุดยอดเลยครับคุณนะ ร้านขายแมงตับเต่าครับพี่น้องนี่
เสียบย่องเอาไปไหมพ่อ ข่อยบ่แพงเด้
แมงตับเต่าแล้วก็แมงแมงดานาครับร้านนี้ร้านนี้สุดยอดเลยครับ แมงดาครับนี่
เอาไปยังคุยว่าหมุน โอ้ได้ปลาเกี่ยวหลายเลย
นี่อ่ะ
หาไปก็ปลา
มะม่วงน้ำดอกไม้ครับแล้วก็มีพวกปลาปากใหญ่ครับนี่
โอ้ย คนที่เห็นจริงบ่เปิด
ปลาปากใหญ่
ดอดอ
ร้านขายโนคาอ่อนครับอันนี้
มาเขากล้วยมาเขากล้วย
เฮ้ย
มาเขากล้วย
มาเขาคุ้ยบ่ครับอันนี้มันสุกหรือยังครับ
สุกแล้วแต่ต้องแกะ
เอาผมซื้อสิบบาทครับนี่เอาผมจะซิมมันนะนี่เอานี่
จ้าสิบบาท
ผมซื้อตัวนี้เด้อ
จ้านี่นี่มันต้องแกะออกจังสีจังสีนี่
อ่ะ อันนี้คือมาเขาควายนะครับเนาะ
เอากล้วย
เขาควายไหมครับผมเมียนว่ามาเขาควายพี่น้องเลยนี่
หมายถึงบ้านเฮาเอิ้นบักเขากล้วยถ้าเป็นคนไท้ยบักกะจับ
โอ มากระจับเนาะ
แมน
นี่ครับผม
กินเลยบ่เป็นหยัง
เออหอมๆเนาะครับเนาะ
มันหอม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 คือจิตตมเพราะว่ามันอยู่ในจิตตมเด้ต้องแมน
คล้ายๆมันเนาะครับเนาะ ปลูกบ่ครับอันนี้
ต้องปลูกทิมไว้ซื่อๆก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาก็ต้องเอาไปทิมไว้
รสชาตินี่คล้ายๆแห้วผสมกับไอ้ถั่วดินครับ
มันมัน แมนแมน
เนาะหอม
ไอ้มันคืออันบักบัวแจ้แหมบักบัวแจ้ที่เฮาไปต้มแหม
ครับผม นี่ครับ
แมน
คือบ่ครับเขาคุ้ยพี่น้องนี่
เขากล้วย
มาเขาคุ้ยพี่น้องเลย ครับผม
ขอบคุณค่ะ
แกกินยากกว่ากัดโลดเนาะ
ร้านขายไข่เป็ดครับร้านนี้นะนี่
ถ้าไปทางไหนล่ะแม่นแล้วจะมาขายนี่แล้ว
มะม่วงน้ำดอกไม้ครับร้านนี้ครับ แซ่บบ่ครับแม่ค้าครับ
แซ่บจ้า
แซ่บเนาะครับเนาะแก้ฮ้อนเนาะ
จ้า
<laughs> เดี๋ยวเอ
โอ้ยอันนี้ช่องนี้อย่างน้อเบิงอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับแม่โขงออนทัวร์ครับ
เออใช่ใช่ดูดู
โอ้ยพี่น้องครับนี่
จำเลยดูประจำเลย
นี่ครับสุขดีครับพี่น้องมาพบ เอฟซีประจำเลยครับนี่ที่ติดตามแม่โขงออนทัวร์ครับเนาะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย ดูประจำเลยดูประจำเลยติดติดตามอ่าอ่าติดตามประจำเลยดูไปไอ้ขายเอ้ยอะไรนะแม่โขงอะไร
โอ้ยผมวีหนึ่งครับ ครับผม แม่โขงออนทัวร์ครับครับผม
ตลาด
ตลาดไทยตลาดลาว
เออตลาดเออใช่ใช่ตลาดไทยตลาด
ครับผม ไปทัวร์ลาวประจำครับแต่ว่าตอนนี้ด่านลาวปิดครับไปบ่ได้พี่น้องเลย
อ๋อ
ในบ้านเราเอสแทนครับเอาให้ผมวีหนึ่งครับ วีหนึ่งนี่สุกหรือเปล่าครับนี่
สู้แล้วค่ะคือบ่เอาหวีงามๆนั่น
มันบ่สุกอยู่แล้วครับนี่มัน
มันสูงมันสุกหมดค่ะ
สุกบ่ครับเอาขอซิมเลยครับซิมมานี่
เพราะเพราะว่ามันเออสุกค่าเคี้ย
ดึงครับดึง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 
ค่ะค่ะค่ะ
ปลานี่พี่น้องเลย
อ่าสุกค่าเคี้ยเอามาเลยสุกค่าเคี้ย
หมากกล้วยครับสุกคาเครือครับพี่น้องนี่ วีเดอร์เศร้าห้าบาทครับ
จ้าจ้าจ้า คือคือบ่แพงอะแซ่บพร้อมของมันบ้าน
หวานดี
วางแซ่บครับ
เฮา จ้าจ้า
ขอบคุณอะไรครับ
จ้า โอ้ยดูประจำเปิดดูใน ยูทูบเด้อเออแม่โขงออนทัวร์ไอ้ของป่าเยอะหน่อไม้อะไรเพิ่นไทยมาเบิ่งโอ้ยเบิ่งดี
ครับผม ครับ กินแล้วสดชื่นเลยพี่น้องเลยข้างหน้านี่มีแห้ง
จ้า
บาทอาจังไหน
ครับคุณครับโซนข้างในพี่น้องเลยใหญ่แห้งตลาดนี่นะ สุดยอดครับ ครับพี่น้องครับอันนี้คือทางเข้าของตลาดครับ ตลาดแรกอาหารป่านานาชนิดครับนี่ร้านแรกเลยครับ เจ้ากระเจียวไข่มดแดงเห็ดบดแล้วก็ผักหวานป่าพี่น้องเอ้ยร้านนี้ร้านนี้ สุดยอดอาหารการกินที่ตลาดธวัชดินแดงอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ ปลาแห้งปลาสดนี่ครับปลารสครับอันนี้นี่ ถุงละหนึ่งร้อยบาทครับ ร้านนี้ร้านนี้ พี่น้องเอ้ย สี่โมงครึ่งครับมาย่างเราตลาดนี่อากาศกำลังร้อนจัดเลยครับตอนนี้ คุณนะครับทั้งไข่มดแดงทั้งปลาแห้งแมงสะดิ้งกับปลาแม่น้ำลายแห้งครับร้านนี้นี่ พี่น้องเอ้ย
อันใดบ่ค่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย ไข่มดแดง แมงดาครับแล้วก็มีปลาคอใหญ่ปลาดุกครับปลาเค็งใหญ่ก็มีครับร้านนี้นี่ สุดยอดครับตลาดนี้ ครับ อันนี้ปลาเสื่อมนะครับเนาะ ปลาเข้ามาข้างในครับจะมีไอ้โซนตลาดสดอยู่ข้างในครับมีราคาจุบเจือครับนี่ตลาดใหญ่ขนาดพี่น้อง อยู่มาเบิ่งบรรยากาศกันครับ โอ้พี่น้องครับนี่สุดยอดเลยครับตลาดนี้ไหม ค่าขนาด วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดแลงธวัช ดินแดงอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับอาหารการกินของป่านี่นานาชนิดครับ นี่ครับร้านขายปลานางแล้วก็มีฮังผึ้งครับพี่น้องนี่ ฮังผึ้งหรือว่าฮังมิ้มครับเป็นขายฮังละสองร้อยห้าสิบบาทครับนี่ สุดยอดอาหารป่าของแซ่บครับ ปลาส่วนพี่น้องครับนี่ที่ลึกแล้วนี่ไหมเฉพาะแล้วผมไปหาอยู่ป่าฮังมิ้มผมมีจักฮังครับแม่ค้าเอามาขายหมดเลยครับ
ข้าวมาหมดเลย
แม่ละครับพี่น้องนี่สุดยอดครับนี่อาหารการกินนะหน้านี่ อันนี้ปลายังครับปลากายบ่นี่
ใช่ค่ะ
เนื้อปลากายครับอันนี้นี่นี่
ก้อนละยี่สิบบาทสามก้อนห้าสิบเจ็ดก้อนร้อย
เออ ครับปลาอันนี้ปลาแม่น้ำซีบ่ครับ
ใช่ปลาขาว
ปลาขาวจากแม่น้ำซีครับพี่น้องนี่ อาหารการกินหลากหลายชนิดนะครับ
โลละสองร้อยห้าสิบจ้าปลาขาว
ปลาขาวโลละสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้องนี่ นี่ครับหางมิมครับนี่สุดยอดเลยครับนี่นี่นี่ นี่ครับหางละสามร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยครับแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดพี่น้องนี่หางมิมครับสดๆเลยครับนี่ คุณนะครับอันนี้ราคาปลาแห้งแล้วก็มีพวกไก่สดครับ นี่ครับ ตลาดสะอาดของขายดีสุดยอดครับไม่ต้องห่วงครับนี่ หลากหลายเมนูอาหารป่าอาหารอีสานหรือว่าอาหารทะเลก็มีครับคุณนะครับ ร้านขายพวก หอยแครงมันก็มีกุ้งครับร้านนี้นะนี่ สุดยอดเลยครับพี่น้อง กุ้งครับมีตัวใหญ่ครับโลละสองร้อยห้าสิบบาทครับร้านนี้นี่นี่ กุ้งอาหารทะเลหลากหลายเมนูครับปลาหมึกก็มีครับนี่ สุดยอดเลยครับ ข้างล่างนี่เป็นร้านขายพวกผลไม้ครับพวกหมักส้มเขียวหวานแล้วก็มี หมักม่วงน้ำ ดอกไม้ครับ ดูนะครับข้างในแห้งไรครับของนะ หอยจูบหอยขมหอยเซอรี่ก็มีหมากม่วงแล้วก็มีพวกดอกเคครับ ร้านนี้ครับนี่โอ้คุณนะครับกุ้งฝอยครับพี่น้องนี่ กุ้งฝอยร้อยเอ็ดครับ ทั้งกุ้งฝอยทั้งนกทั้งไข่มดแดงครับพี่น้องนี่ร้านนี้นะนี่ อาหารการกินครับ บรรยากาศดีครับพักขนาดครับ ไก่บ้านครับตัวละร้อยซาวพี่น้องร้านนี้นะนี่นี่
ไก่บ้านจ้าร้อยเดียวร้อย
ไก่บ้านหนึ่งร้อยซาว
อันนี้ร้อยหกสิบจ้า
โอ้ตามตามไซส์เนาะครับเนาะ อันนี้คือร้อยหกสิบบาทนะครับเนาะอันนี้
ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบจ้า
ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบร้อยซาวอันนี้ครับอันนี้ร้อยบาทครับ พี่น้องเอ้ยอันนี้ร้านขายเป็ดครับนี่ เป็ดไก่ไข่มดแดงครับโซนนี้ครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง ไข่มดแดงครับ ผักหวานป่าหน่อไม้แม่ปิ้งก็มีครับร้านนี้นี่ อันนี้ปลายังครับปลาหน้ามือปลาย้อนนะนี่
อ่า นี่ปลาย้อน
ปลาย้อนเด็ดเดียวด้วยครับเนาะ
ปลาย้อนนั่น
ครับ ปลาย้อนใส่ปลาก็มีครับร้านนี้ ปลาตองกายครับอันนี้นี่ นี่ นะครับโซนขายผักสดร้านนี้ครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศข้างในของตลาดสดธวัชดินแดงจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ของกินของขายนี่สุดยอดเลยครับ อันนี้หอยยังครับอันนี้
หอยลายหอยทรายจ้า
หอยทรายด้วยครับเนาะ
จ้า
หอยทรายปอกเปลือกเรียบร้อยเลยครับพี่น้องแก้จับเจือเลยนี่ อันนี้เอาไปผัดเผ็ดบ่ครับอันนี้
จ้าไปผัดเผ็ด
ยืนเป็นหยัง ชื่อเธอ ที่ลาเป็นหยัง
เดี๋ยวยาเบิ้งครับเนาะของตลาดส่วนครับว่าเป็นจังไดนะนี่ ร้านขายขนมหวานครับอันนี้ อันนี้ขายยังไงครับอันนี้
กล่องละยี่สิบบาทครับพี่
เอากล่องหนึ่งครับอันนี้ นี่นี่
ได้ครับพี่
อันนี้เรียกว่าอะไรนะผมลืมแล้ว
ขนมมันครับ
ขนมมันเนาะครับเนาะเอาครับเอาเอาเอา
ขอแมนครับ
ครับเออเอาเลย ครับ แนวกินได้แนวแซ่บๆครับคุณนะครับตลาดใหญ่ยาวอยู่หน้าวัดนี่ครับอยู่ติดกับแม่น้ำซีเลยครับตลาดนี้นะนี่เปิดขายทุกมื้อตั้งแต่บ่ายสามไปจนค่ำพู้นแหละครับ แนวกินแนวแซ่บพู้นนะครับข้างวัดเต็มหมดเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับ ร้านขายปลาย้อนแล้วก็มีปลาบึกใหญ่ครับร้านนี้นะนี่ ปลาแม่ไข่ครับพี่น้องนี่ โอ้พี่น้องเอง ปลาบึกครับตัวใหญ่ขนาดนี้ ปลาบึกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนะ ร้านขายพวกกระติบข้าวหวนนึ่งข้าวครับ นี่ครับสินค้าทำด้วยไม้ไผ่นะครับร้านนี้ นะครับอันนี้คือบรรยากาศทางเข้าของตลาดครับ ผักเพชรห้าวหรือว่ากระเทียมหอมแดงครับร้านนี้นะก็มีพวก ข้าวจี่ปิ้งหมูปิ้งตับไก่ครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศยามแลงครับที่ตลาดธวัชดินแดงอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่แนวกินนี่ครับเนี่ยแนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยวันนี้กินผลไม้ทั้งนั้นเลยครับหมากกล้วยหรือว่าหมากเขาคุ้ยครับเดี๋ยวผมจะขอตัวเดินทางเข้าตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเพราะว่าเมื่อแลงนี่ผมจะไปจะพาไปออนทัวร์ที่แถวๆ บึงพระลานไซครับไปเก็บบรรยากาศยามแลงให้เบิ่งกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ